ครับวันนี้ผมก็มา พูดคุยอยู่กับ ช่างน้อยนะครับ ติดตาม การ อัพ รถ Honda นะเป็นรถป๊อป Honda รุ่น Af สิบแปด นะครับ ซึ่ง ช่างน้อยทันหวายได้ ดำเนินการ อัพ ความแรงขึ้นมานะครับตอนนี้ หลังจากที่เราได้ เคย รีวิวให้ท่านได้ชมกันไปแล้วนะครับแต่ตอนนี้ มาติดตามว่าการ ประกอบนั้นถึงไหนแล้ว นะครับ อ ตอนนี้ผมก็อยู่กับ ช่าง น้อยทันหวายนะครับหรือคุณอำนาจแท้จิ๋วนะครับตอนนี้กำลัง ทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
อ๋อตอนนี้ ไล่ชุดข้างเสร็จแล้วก็อัพซีซี ลูกสูบไปแล้ว ตอนนี้เหลือไล่คอลีดแล้วก็ไล่ขบูน้ำมันใหม่เพิ่มอัตราการเร่งครับ
อ๋อหลังจากที่ครั้งก่อนนี้ ถอดรื้อหมดเลย
ครับผม
นะตอนนี้ ได้ ประกอบแล้ว นะครับเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วนะครับนี่งานเหลือเหลือ เหลืออะไรครับเนี่ยงาน
ก็ตอนนี้ก็เหลือ ชุดสีส่วน เครื่องเรียบร้อยแล้วเหลือไล่ระบบน้ำมันอย่างเดียวระบบไฟเสร็จหมดแล้วครับ
อ๋อแล้วคันนี้สรุปว่าทำอะไรบ้างครับ
ตอนนี้ ก็ทำทั้งคันเลยครับ
ทำทั้งคัน
คือว่าอัพซีซีขึ้นไล่ชุดข้างไล่ข้าง ใหม่หมดเลยทำทั้งคันสีเต๋อทุกชิ้นครับ
คำว่า อัพข้างเนี่ยนะครับคือเราเราเปลี่ยนอะไรบ้างครับช่างหน่อยครับ
ครับหนึ่งก็จะมีชามสไลด์แล้วก็ท้อให้ใหญ่ขึ้น
ตัวไหนฮะตัวไหน
ชามหน้า หรือว่าของเก่าจะเป็นอันเล็กขนาดนี้นะครับ
อันนี้คือใส่ตัวไหนฮะ
ครับใส่ตรงหน้าตัวหน้านี่ครับหน้าตัวขับสายพาน
อ๋อ
ตัวไล่เม็ดครับ
อ๋อ
หรือว่าเราจะมาเพิ่มให้ตัวนี้ใส่ไปเก้าสิบสองมิล
ครับ
จากเดิมมันเล็กนะส่วนท้อหลังเราก็ ของเดิมมันก็จะเล็กนะครับ เราก็ใส่ตัวใหญ่เป็นของ ที ดับเบิลยู เอช ทั้งหมดเลยครับ
อ๋อเป็นชุดแต่ง
ชุดแต่งครับ
อันนี้เขาเรียกอัพข้าง
อัพข้างครับ
อัพข้างอันนี้คันนี้นอกจากอัพข้างแล้ว อะไหล่อะไหล่นี่ค่อนข้างจะ ยี่ห้อ
ครับ
อัพข้างแล้วอัพซีซี
ใช่ครับ
อัพซีซีด้วย
ครับเพิ่มขนาดของลูกสูบเข้าไปครับแต่ไม่ได้ชักยืดครับก้านเดิมๆแต่เพิ่มขนาดลูกสูบไป อยู่ที่สี่สิบสี่มิลครับ
อ๋อสรุปว่าตอนนี้ก็คือ ซีซีเรียบร้อยแล้ว
ซีซีเรียบร้อยครับแต่
อัพข้างเรียบร้อยแล้ว
ครับผม
แล้วก็กำลังจะ
จะใส่ขบูใหม่ใส่ลีดใหม่ครับจากลีดสามให้เป็นลีดหกครับ
ปึ๊ก เนี่ยนะฮะ
ครับผม
ออกจากลีดสามเป็นลีดหกเป็นเป็นขบูแต่ง
ครับ เป็น
สรุปว่าแต่งทั้งคัน
ครับผม
อ่า อัพซีซีนะครับ อัพชุดข้าง แล้วก็คาบิว นะครับแล้วตัวรถนี่คือทำเท่าที่ผมเห็นทำทั้งหมด
ครับผม
ยางด้วย
ครับเปลี่ยนใหม่หมดครับ
โช้คด้วย
ครับชกหน้าชกหลังใหม่หมด
ระบบไฟหมดเลย
ครับผม
โอ้โห ถามช่างน้อยว่า คันนี้ งบประมาณอยู่ที่เท่าไหร่
อยู่ที่หมื่นกว่าบาทครับ
หมื่นกว่าบาท
ครับผม
ทำทั้งหมดเนี่ยนะ
ครับผม
หมื่นกว่าบาทหมื่นเท่าไหร่ครับ
อืมบอกไปได้เดี๋ยว เจ้าของเมียจะบ่น
โอ้โหเจ้าของเจ้าของรถบอกว่าไม่ให้บอกเดี๋ยวเดี๋ยวเมียเดี๋ยวเมียเจ้าของรถ
ครับผม ครับ ครับผม จะบ่น
จะบ่นเอาโอ้มีการอย่างนั้นด้วย
ครับ
อ๋อแต่ถ้าถามว่าคือถ้าไม่ทำแบบเนี้ยไม่ไม่ไม่ขนาดเนี้ยเอาแบบเดิมๆเอาแค่อัพข้างงบต่ำๆเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่
ก็น่าจะอยู่ประมาณ หกเจ็ดพันครับแล้วแต่อะไหล่แต่ละชิ้นครับแต่ละยี่ห้อว่าจะเอาอะไหล่ราคาเท่าไหร่เพราะอะไหล่ตัวแต่ละตัวต่างกันครับราคา
อยู่อยู่ที่เกรด
ครับเก่ง
ของอะไร
ครับผม
สรุปว่าถ้า ไม่ทำสีไม่อัพซีซี
ใช่ ครับผม
ทุกอย่างเดิมหมด
ครับ
แค่อัพข้างให้มันดูแรงขึ้น
ครับ ใช่ครับ
ก็จะอยู่ที่ประมาณ
ถ้าเป็นของ ที ดับเบิลยู เอช ก็จะอยู่ประมาณห้าพันหกพันประมาณนี้ครับ ก็ราคานั้นก็เป็นกันเองครับแต่ลูกค้าเลยครับ
อ่า แล้วแล้วแล้วเวลาคือคือผมเคยติดตามนะหลายคนที่มีรถรถป๊อปอยู่เนี่ย เขาเรียกอะจะมีข้อใหญ่ข้อเล็ก
ใช่ครับ
ถูกไหมอันนี้เป็นข้อ
ใช่ครับ อันนี้ข้อเล็กครับ
ข้อเล็ก
ครับ
ส่วนมากเลยเนี่ย เขาหาช่างแต่งไม่ได้นะช่างเนี่ยคือคือส่วนมากจะเป็นช่างที่อยู่ในในเขต กรุงเทพ
ครับ
หรือหรือต่างจังหวัดอะนะ
ครับผม
ครับในนครสวรรค์บ้านเราเนี่ยไม่ค่อยมีช่างมันมันเหมือน ผมว่าช่างเนี่ยเขามีความรู้นะแต่เขาไม่อยากทำเพราะเพราะอะไรครับช่างนะครับ
คือหนึ่ง ช่างเขาจะมองว่าจุกจิกบางทีครับใช่ครับ
อ๋อมันเป็นเรื่องจุกจิก
ใช่
คือใจต้องได้
ครับแต่ได้และพวกนี้มันเป็น แบบว่าสองจังหวะแล้วก็มัน อากาศดูดน้ำมันลงข้างบางบางทีมัน แล้วก็เวลาประกอบต้องใช้อุปกรณ์แบบว่าอุปกรณ์พิเศษ
ออกเครื่องไม้เครื่องมือ
ครับผมเยอะหน่อย
ใช้เครื่องมือ
ใช่ครับ
ใช้สติปัญญาดัดแปลง
ใช่ ใช่ครับ
อ๋อคือมันเป็นเรื่องจุกจิก
ใช่ครับ
อ่าช่างที่เขาเขาไม่อยากทำไม่ไม่คุ้มกับค่าแรงคุยง่าย
ใช่ครับ
ถูกไหมคิดแพงไปก็
ใช่
ลูกค้าก็ไม่ไม่เอา
ใช่ครับ
นะลูกค้าก็ไม่ไม่เอาอีกลูกค้าก็ต้องต้องใจถึงด้วยแต่ที่จะทำต้องทำให้สุด
ครับ
ถูกไหมของพวกนี้ก็ต้องคือลูกค้าก็ต้องบ้าด้วยคนทำก็ต้องบ้าด้วย
ใช่พี่ ใช่
<laughs> เอากันแบบนี้เนาะ
ครับ
เออ เออแต่ช่างน้อยนี่มาได้นะครับนะช่างน้อยทันไหวนครสวรรค์นะฮะสำหรับและอย่างอะไหล่เนี่ยบางคนเขาบอกว่าไม่รู้จะไปหาอะไหล่ที่ไหนเพราะมันเป็นรถ
อ๋อ
มันเป็นรถญี่ปุ่นอะรถต่างประเทศอะแต่ปัจจุบันเนี่ย ในในประเทศไทยมีแล้วเนาะสั่งเขาเรียกว่าสั่งออนไลน์ก็ได้
สั่ง ใช่ครับ
แต่ทีนี้มันก็ต้องดูอีกเนาะ
ใช่
บางทีสั่งมาได้ใช้ไม่ได้อีก
ครับ
ก็ต้องดูที่ช่างก็คือต้องใจเย็น
ใจเย็นครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
อย่างอย่างนี้ อย่างนี้ช่างน้อยคือเวลาอะไหล่เนี่ย เราให้ลูกค้าไปหาซื้อหรือเราหาให้ลูกค้า
ก็ บางทีให้ลูกค้าไปหาซื้อครับเราจะบอกไป
สบายใจกว่า
ครับก็ไปดีกว่าเพราะว่า
เนาะ
ราคาเท่าไหร่ก็เดี๋ยวลูกค้าเขาจะได้รู้เลย
แล้วก็เคลียร์กันเลยไม่ไม่ไม่ต้องมาคิดว่ากลัวเราจะมีนอกมีนายมีมีหัวคิว
ใช่ครับ ใช่ ใช่ ใช่ครับ
อ๋อ ยกเว้นแต่เพราะบางคนลูกค้าเขาเขาขี้เกียจหาแหละ
ใช่
เราก็จะ
เราจะไปจัดหาให้เขาครับ
แต่ต้องรอ
ครับต้องรอ
เนาะผมเชื่อแล้วเกินว่าอะไรพวกนี้มันมันเรื่องจุกจิกมันต้องต้องใช้เวลา
ครับ
ถูกไหมครับ แล้วก็การผิดพลาดด้วยสั่งมาเดี๋ยวเกิดใช้ไม่ได้อีก
ใช่ใส่ไม่ได้ครับคนละรุ่นเลย
เนาะ สรุปก็คือวนกลับไปว่า คนที่จะเอารถมาทำนี่ก็ต้องบ้า บ้ารถนะ
ครับ
<laughs> บ้าบ้าความมัน
ใช่
ความสนุกส่วนช่างทำก็ต้องบ้าต้องบ้าพร้อมๆกันนะเออไม่งั้นไม่งั้นมันก็ไปด้วยกันไม่ได้เนาะ สรุปแล้ว คันนี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ย
ก็เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับเหลือรอชุดสีมาประกอบ เรียบร้อยตอนนี้สียังทำไม่เสร็จอยู่
อ๋อเหลือชุดสีนะ
ครับผม
โหเดี๋ยวจะมาดูความงามมันขนาดไหนนะ
ครับ
อ๋อแต่ว่าบอกไม่ได้ใช่ไหมงบงบบอกไม่ได้
ครับบอกบอกไม่ได้ครับ ครับ
เจ้าของรถบอกว่าห้ามบอก
ใช่
ห้ามบอกว่าซ่อมไปเท่าไหร่
ครับผม
เดี๋ยวเมียเจ้าของรถด่า
ครับ
อ่ะผมขอ ติดติดเครื่องได้ยังเนี่ย
ติดได้เลยครับ
ฟังเสียงได้แล้ว
ครับแต่ตอนนี้เป็นขบูคู่ตัวอยู่
ขบูเดิมอ๋ออ่ะเดี๋ยวฟังเสียง